สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านสำหรับนี้ก็พอกับสอง Sawai ฟรีสไตล์คือเก่าคือเก่า มื้อนี้มาทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมชุมชนปลาขาวน้ำยืนอุบลเด้อ
นมเป็นข้าวเป็น สำหรับกับข้าวก็ไปที่โรงครัวนะครับที่พี่น้องนำมา พี่น้องนำขนมนมเนยหรือว่า ต่างๆนะครับมารวมใส่บาตรในภาคเสาร์ของมื้อนี้นะครับ เป็น งานวันอายุวัฒนมงคล ถนนสายวัฒนธรรมเป็นลานธรรมลานวิถีไทย พอดีนะครับมื้อนี้ช่วงเช้าเป็นพิธีทำบุญตักบาตร สิ่งของต่างๆก็จะเป็นบุญมหาสังฆทานเริ่มเก้าโมงเช้านะครับเป็นบุญมหาสังฆทาน ต้อนรับสาธุชนต่างๆต้อนรับพระเถระนุเถระต่างๆนะครับ ที่จะมาร่วมทำบุญตักบาตร
ต้องจับภาพทุกจุดเด้อเออหลวงพ่อพายังการกำลังมา <laughs> เออ ต่อต่อลงเออ เออต่อลง เอ่อพระครูโสภณพุทธการนั่นก็ได้
จานจรัส
อ้าวต่อเลยเออ
เบิดว่าข้าวเมา
เออแม่ซี่มาฮอด
ห่วย ไปกินพี่นาผมเลย
หาหมองใส่บาตรเลยเด้อ เอ่อมือกล้องจับภาพให้หน่อยนะเพราะว่าอาตมาบ่ได้ อ่าต้องอาศัยรูปจากภาพจากญาติโยมเนี่ยจากครูบาอาจารย์เนี่ยจากญาติโยมเนี่ย ญาติโยมหลายคนกำลังกำลังทยอยมา อ่าสำหรับเปลี่ยนถ่ายบาทเด้อรถพ่วงเด้อ อ่านากุฏินั่นล่ะเขาไปเอาโลดอยู่มองกระบุงอยู่มองกระบุงอันที่ใส่หาบเงินหาบทองเพิ่นนั่นล่ะ อ่าบ่ได้ปิดดอกอัน อ่าบ่ได้ปิดประตูเด้อบ่ได้ปิดประตูอยู่อยู่ห้องเรียน เอ่ออยู่ห้องอาตมาเด้อเอ่อพ่อใหญ่ข้างนอกนั่นล่ะอยู่ห้องแต่ว่าอยู่ห้องเก็บของนั่น อ่าไปเอาโลดอยู่มองกระบุงนั่นล่ะอยู่มอง ไอ้ เพิ่นหาบกระตาเงินกระตาค่ำนั่นล่ะเอาโลดแต่อาตมาก็ลืมไป บ่ได้นับให้เด้นับเอาเอง <laughs> ผู้ใดมักตัวเลขเข้าใจไหม อ่าผู้ใดมักตัวเลขก็นับเอา เออ
ไปไปเขามีหนังสือมาเสื่อน
เลข
คุณเนี่ยเรื่องเด็กคุณมันใหญ่เนาะ
อ้าวพระสงฆ์หมู่ใหญ่สามเณรพระสงฆ์สามเณรหมู่ใหญ่ เตรียมเพื่อที่จะ เอออาตมาอยู่ในศาลาก็บ่ได้อยู่ก็เลยสิย่างหาของก่อน อ่าเอาซอยกันเด้อซอยกันตามนี้ อ่า เออนั่นละ
ผู้นำใส่แล้วหาหาแนวมาจก
เออ นั่นละนั่นละ
หาเมืองใส่เด้อ
เออ เออ
เตรียมเตรียมอุปกรณ์
เชิญเชิญคุณยามค่ะเชิญ
เรียนเชิญนะครับพี่น้องผู้ สายบุญต่างๆเดี๋ยวนี้ครับขบวน พระสงฆ์พระภิกษุสามเณรนะครับ เดินบิณฑบาต เป็น วงกลม เป็นงานบุญอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ดปีพระเดชพระคุณพระครูรังสีนวกิจ ซึ่งในมื้อนี้พระเถรานุเถระหลายรูปหลายองค์นะครับมี พระครูสุติปริยติคุณ มีพระครูทั้งวัดผู้นอนนามงคล เจ็ดสิบเจ็ดปีของหลวงพ่อพระครูรังสีนวกิจ ในสองมื้อนี้นะครับ นะครับเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสามเณรศรัทธาสาธุชนทำสามีกิจกรรม คารวะพระครูรังสีนวกิจ จากนั้นพระครูรังสีนวกิจจะมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน หรือว่าทายกจากนั้นทายกอาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา กล่าวคำถวายสังฆทาน พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำเป็นไปเข้าสู่ ขึ้นสู่อาสลาการประเรียน นะครับที่ทางวัดป่าเพิ่นจัดเตรียมไว้ ในของข่าวนะครับ หลังจากเสร็จพิธีในภาคเช้านะครับ เริ่มเก้าโมงเช้านะครับก็ได้ต้อนรับ
เนี่ย เอาเสียงทอดมันดู อ่า อุปกรณ์ไม่
สดบ่สดบ่นายกสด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 
มาเชิญบิณฑบาตลูก
งานก็จะ
เห็นแต่ลงท่านขนมจริง
เรียนต่อเลย
ไม่ถูกค่ะ เดินดีๆงามๆสวยๆถ่ายรูปกับป้าพี่พาขวัญเร็วๆ อ่า
ขณะนี้กำลังจะ มา โสดเด้อผู้มาที่หลัง ผู้มาที่หลังยางมา ก็ได้แต่ว่าผมจะนั่งหรืออาจจะยืนยืนก็ได้ สามเณรพระพระภิกษุสามเณรอาตมาใช้ไว้หาที่ถูกแต่ว่าปรากฏว่าก็ไม่เกิดหกที่ถูก งานไม่หนาโบกก็ เออไม่ออกไม่ออกเกินเกินหกที่ถูกอยู่ แจ้งแจ้งผู้นั้นผู้นี้แจ้งถามแต่ว่าว่าหลังได้ อ่าจัดเตรียมอยู่เลย เอ่อพยายามยมผู้ที่บริเกินไปเข้าสู่ศาลาเด้อ เอ่อเข้าสู่ศาลาบริเกินไป อ่า ว่าหลายคนหลายท่านก็เฝ้าไปเตรียมใส่บาตรแล้วก็เฝ้าไปเตรียม เออเฝ้าไปเตรียมบุญสังฆทานเพิ่นถ้าบ่เฝ้าก็อ่าล่ออ่ารับพรแล้วก็ เออโอ้คุณยายแปลมาคุณยายแปลเข้าสู่ศาลาเด้อไปคารวะหลวงพ่อ อ่าไม่ออกที่นอนวัดที่นี่ช่วงเขาพรรษาวันนี้คารวะหลวงพ่อ อ่าเข้าศาลา ไปคารวะหลวงพ่อซะก่อนเข้าศาลาซะก่อน บุญ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตยางบ้านโนนเรืองศรีจำนวนสี่ทุน มีทั้งหมดอยู่เก้าสิบสองทุน เกินเด้ <laughs> อาตมารับ เจ็ดสิบเจ็ดทุนว่าเท่าเท่าอายุหลวงพ่อ ดูโพดเนาะดูโพดเพราะฉะนั้นเอาเอาไว้ซะก่อน ถามว่าไม่ออกจากเขตบอไม่ออกจากเขตแล้วในร่วมกิจกรรม เออ ว่าคือว่าเอาคือว่าเอาเอา เอาการเทศเอาขณะนี้การรับบิณฑบาต นะการรับบิณฑบาตกำลัง เออกำลังจะถึง ช่วงท้ายแล้ว หลังจากที่เขาศาลาพระเจ้าพระสงฆ์อาบาตว่างไว้เด้ออาบาตว่างไว้สามเณรอาบาตวางไว้แล้วก็ มานั่งอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อ นั่งเพื่อที่จะทำสามีจิกรรมคารวะหลวงพ่อเด้อทุกรูป อ๋อ นับเลยนับเลย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตยางบ้านโนนเรืองศรีจำนวนสี่ทุน มีทั้งหมดอยู่เก้าสิบสองทุน เกินเด้ <laughs> อาตมารับ เจ็ดสิบเจ็ดทุนว่าเท่าเท่าอายุหลวงพ่อ ดูโพดเนาะดูโพดเพราะฉะนั้นเอาเอาไว้ซะก่อน ถามว่าไม่ออกจากเขตบอไม่ออกจากเขตแล้วได้ร่วมกิจกรรม เออ ว่าคือว่าเอาคือว่าเอาเอา เอาการเทศเอาขณะนี้การรับบิณฑบาต นะการรับบิณฑบาตกำลัง เออกำลังจะถึง ช่วงท้ายแล้ว หลังจากที่เขาทลาพระเจ้าพระสงฆ์อาบาตว่างไว้เด้ออาบาตว่างไว้สามเณรอาบาตวางไว้แล้วก็ มานั่งอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อ นั่งเพื่อที่จะทำสามีจิกรรมคารวะหลวงพ่อเด้อทุกรูป อ๋อ นับเลยนับเลย เอาไปอันนี้ ไปอันนี้อยู่กุฏิเด้อแล้วก็เอาเอาผ้านี่มาให้อาตมาอยู่ อ่ะผ้านขาวอย่างเอาอันนี้ไปนับก่อน
เป็นเวลา
เขาลงรอกันจะเขาลงเผา
สิบนาฬิกาพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับบุญอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปี
ลงย่าง
พระครูรังสีนวกิจ ตามตารางนะครับกำหนดการ
เห็นแล้วเนาะ
พระอาจารย์มหาสุพรรณ คนได้กำหนดการไว้ ต่อการนะครับคณะ
จากมองลงรอก็มาหาลงลงจีลงย่าง
ญาติโยมจากชุมชนต่างๆมาร่วมทำบุญมหาสังฆทาน ในภาคเก้านี่ก็คงจะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม
หอมเตดังเลยเนี่ย
นะครับเพื่อเป็นที่แสดงออกถึงความรัก ต่อพระครูรังสีนวกิจนะครับ เป็น
มาหาเพชรน้ำเพิ่นซื่อๆดอก
วันอายุวัฒนมงคล
ว่าได้ดีๆหนูที่
ซึ่งทางผู้นำเพิ่นได้ใส่หนังสือสังฆทานไปประมาณห้าสิบบาทนะครับในมื้อนี้ ข่าวๆนะครับตัวเลขบ่เป็นทางการประมาณห้าสิบบาท ตามที่ทาง
โอ้ยมาพอ จะไปจับจังสันเพิ่นจับจังสี่เพิ่นนี่ บ้านจะมาฝึกไปกันมาถามเด้อเขาขาว
การสิมาฝึก วิธีเขาสิเผาเขาวะนี่
ทุกอย่างซ่อนใต้ซ่อนใต้เข้ามา
ร้อนร้อน
เย้
ได้มาบัง
เอาอย่างกุฏิล่ะ
แจก
ลากไป
ถามมามันสิฮ้อน มีที่ขาวๆอยู่นี่ค่ะเจ้าที่ขาว
เออเออ
ๆ
เออ
จะเป็นเรื่องของมือค่ะวันนี้
แล้วก่อน
นี่ มังกร จองที่นั่งอันเหมาะสมแก่ตนแก่ตน เวลาพระท่านเดินบิณฑบาตท่านจะเดิน ญาติโยมที่ใส่บาตรจะอยู่ติดด้านขวามือ เริ่มก็จะเดิน